ปูเป็แต่แซ่บนี้ไม่ขามันเลยพี่น้องเด้อแต่มันต้นแบ่งป่ามาเฮ้อ สบายดีเอฟซีทุกท่านที่ติดตามครับส้มนี่ก็พบกับพ่ออีซ่เคยฟองไหมบ้านหน้านี่ก็อยุ่งหายอยู่หน้านะพี่น้องเอ้ยออกมาเกี่ยวเข้าซ้ำเข้าที่มันบวมแล้วแล้วก็เอ้ยกะปั้นมันยุดตอนี้ก็บเบิ่งกะนเข้ากับสได้ไปเกี่ยวเข้ามานนี่เข้ากัยังประมาณเท่น้อยหนึ่งสองเท่านัทุกคนเอ้ยะลันที่ปั้นแล้วก็ยกงได้ห้าสิบเอ็ด รุดไปตั้งสามสิบเก้าศพจากปีเลียทุกคนนะอันนี้บรรยากาศด,ดีร้ายพี่น้องเลยนี่กะมันปัน่นเสาเอามาบึง่งตะมันก่อนจังไปเกี่ยวเขานะ ตัดม <da> ันพี่น้องเอ้ยปึงมันกะปั่นมุนปั่นเฉลิมมือนี่เพราะว่าพาปิดมันกะอ้อละ ก่งเี้ยวหน่อยเฮมาละมันนะขาวๆนี่กระบอกมันเฮทุกงเมืองตะคนเลย ขาวไงน,นะแม,นม่นมดเขาเจ้าปั้นแล้วมันโดดเนกวมาเพราะว่าพาปิดมนันนะเฮปกติจะมีอันปิดอยู่นี่นะปิดอยู่นี่เขาจอดกระตับกับนี่มัเฮเรา <c oughs> <c oughs> มุนมนลนาล้อเนาะ Ich job. หอ,อนบอจังมือละปันปันมันนะบอยังอะไรหอนมือลายว่ามันนะมาปั่นี่จกักรถสองรถเสอ่อ,พอเพิ่แน่ไปคุดนะท่อนะเก่งเนาะ ยานพาถือมือว่าเอัวุได้โต,ตลูกมานะ là nó nhạc đôi nè cái tố mà nè Nhanh tô tố đi nè mà nó đúng phải vâng đúng nó nó Mà nè nó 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 ไต้สี่ตัวเซเลสองอย่างสองทุกคนเลยทัละมื่นตาซ้ำวันนี้ขอยกาสิได้ไปเกี่ยวเข้าแล้วทุกคนเลยเข้ากับมันบลายปไปไหนกะให้มันแล้วเลยนะบนนี้นี เกลียวแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเขาก็ไม่ได้งามเลยขวาเขาอันนี้นะมันเป็นขา้าวขากลางพี่น้องเอ้ยข้าวกลางละพลตกะละน้ำปละลาสิประมาณนี้มันขาดพลนะนี่ก็บใจเพิ่นลงมาเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวสวยใจมากเขากับข้าวขี้เกียจตื้อเนาะอ้อัน ไกลๆแน่ผู้การลานรส้มาทุกคนเกี่ยวเขา้าส้ยปรทแดกขนาดมันเลย งามขนาดมี่ตอะปแบบนี้แบบเขาปุดปะนะเขาเกี่ยวมันแล้วสิโม่ควายเย็บผ้าไปผ้ามาอยู่ยังไปพูกหลานสาวตอนหน้าพวกมีส่สองเฮอพี่น้องเอ้ยแต่เขาก็อเขาสองคนสามคนเขาเกี่ยวแล้วแล้ว มากินนะน้ำสร้างกาตักแบบธรรมชาติพี่น้องอเลยคุดเอาอันนี้แหละเขาเอาพี่น้องโคขี้เลาเข้าหมูหยองเข้าหมูงาม กให้ภาพมันบันร่ยง่ายเองทุกคนฮอนมาจอยฮอนฮอนกำลังเกี่ยวข้าวพอนัง <c oughs> ตอนนี้กันแล้วนะเฮาก็พากนขึุน,นาอาหารง่ายเฮาก็คือซีเมนต์แกงน้ไม้มม้นนี่พี่น้องเลยแกงก็คือละแม่นแกงใส่มักโบกล้วมันนี่ยมักโบก่ชื่อกบปูแดง ูแดงกะตัวเดียวนี่บอกรูแดงตัวหนึง่งลังจากเพื่อนใบแล้วกะเพื่อนอมาค้างทุกคนพี่แม่เพื่อนก่าเพื่อนก็ขึ้นไปตำข้าเบือตำม,มานะตำจะน,าน้างเสือแนวกินง่ายของขา้าวกะแกงหน่อไม้ไม่กะหากินจากธรรมชาติพี่น้องเลยแกงหน่อไม้นี่แซ่บแน่นอน พี่อน้อแม่นี่เพื่อนสิแกงสู้กินมาเนี่ยเพื่อนต่ำขบือใส่อันจะนั่งมือผู้เทาไย <c oughs> แต่กระแซบนะทุกคน ใส่เมบบบลงไปน้นไม้กันน้นไม้เพิ่อไปหาทุกคนเลยสุมคอยขึ้นมาเกี่ยวเ้าพิ้นมาแต่หาน้นไม้เป็นใบ จะแซ่บอะวันนี้น้ำเค็มคักมาคักกลิ่นปะลากะหอมโต๊ด,ดรสปลาที่ชุมเฮาเคยเอาไปป้าทุกคนมันหอมเดี๋ยวจะแซ่บคักงอะเสเยดายแต่เฮดบดที่ค่อยเอามานะไม่ได้ถือเอามาหน้าพี่นี่นะปูเ้เฮดอันระลาแซ่บนะสีเมือใหญ่เพิ่น อนยูกะหกสิบปลายทุกคนเลยหกสิบห้าหกสิบหกแล้วข้างๆกับหม้อต้มอันนั้นต้มก,ก,กุ้งกุ้งเฮาหม,มูเพ่งหน้ากับหมุนมรดดพารานนะครั แซ่บเเพน้นพนเ,เวบบิมเนกอแซบีพี่น้องเลยได้งเาแล้วนกินกับเ่แซ่บคักหลมากพี่น้องกินข้าวบันนี้ ผอเดืดกคนละแต่เขาไปเยอะเข้าขอา่ากินต้มปาอีกทำน้อยเพื่อนกันคนละค่ากินต้มป่าเพอม่ากิน้าเข้านะฮะ

ทางพูดต้มป่าอยู่สุมติเฮาไปพักผ่อนเป็นสองคนก็กินข้าวอี 哎。<laughs> สุดน้ำต้มปลาพากันกินข้าวอีกได้หลังจากที่กินขา้าวกินน้ำอิ่มทัก็กะได้ไปซ้อนป่าทุกคนเลยเมื่อกินแรง ไปซ้อนปาน้อยนะลาใหญ่เห่าตึ๊งไปได้เพราะว่ายันปีเหาก็ะพากันไปกัสามสี่คนพอได้ไปซ้อนป่ากะขุเสือป่าจักได้ป่าก็ได้เนาะ ่วนพักก็งามอยู่ได้แตงก็โหยทุกคนเลยมีแต่มะน้อยมันผูแตงก็ปลักลายค้างแตงถูกมั้แหละนี่เต็ดพักมื่แกงสปาเมื่อแรงนี่เก่มไว้พังหอมก็งามมากงาม

đại bao. Bơ. Am, vậy đi. Cho Nạ cung cả. Mi yu ha lai. quang. Để mà, để mà. ปาที่สองก็ได <c oughs> ้รลายเตอรมิโซายมิถาน้อยนะเยอะนะฮะพีเ้มเฉาไอเพนี่มาเบิ่งเดี๋ยวซ่อนปลายากัะสิได้เมื่อทุกคนเลยเพราะว่าสิเมื่อ บ้านละมันนี่เพราะว่ามีเอ้ยนอนอยู่พี่ <c oughs> มันนี้ค่อยสีลงซ้อนมันนี่

tám à. cái năm mình lời cái lời không Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để มักห้ามแมงม้อวยอจงเป้เป็นเชิเอามาเน่ยมีต่เปงปลาเข่งก็บอ่ีกะปลาคออีกะฮะถือเอาปลาเข่งปลาโมนั่นเนลาเนาะปอก็ถือเช้าเช้ามา พร้อมรวดตกใจกะได้บองเข่งแล้วกัหลายเลยเอามาืออาอีเลยนี่มมมเมื่อกับปันเทีวอีกอยูอ่เที่นี้เขานอนหายกะลุ่งจ้ะคือลุงไามผู้ปรยุ่งแทมกับเยา น้าออนไลน์เต้เต้ทุกคนเลยน้ามปีโอ้หมอน้อยมียานปีเนาะพ่อจะเต็มคู่นะคุ้งกัเป็นคุ้งเต็นนะพอดีนี่นะคุ้งกระไลอยู่แต่มันโตัวนใหญ่เป็นใดญนะป่าเฮากับพ่อแล้วนะน้าเฮาก็เสิได้เมื่อเทลงทุกคนเลยเมื่อกระป่ากระปั้นเธอเอ้ยนี่เขาหน้าน่าพี่ อากายือกเยินผ <hey. S 2> e ู้กะมีเ e อ้ยอายนะแต่เหากะเบิ่งก่อนว่าสิแบ่งลายชัดเลยนะแบ่งอยู่เท่งนี่ปีงลายเนาะพ่อล้วบะนังปั่นเธอเอ้ยกินเยือกเทงนี่อีกเขานอนไห้ เนาะมัดเฟินเปะบ้างอุ en ้งอาะมันอ้าบบโค่ป่าเมาป่านนี้เขาก็้าเด้เดินทางเมื่อฮืนนะทุกคนป่าที่เขาซ้อนก็ได้ารเตอราพว่าเขาซ้อนน้อยเดียวนึ่งตักน้ำมาใช้อยู่ให้ละเ่อนนอนให้นอนหน้าี่ นอนหนพี่ิันมีเดมอร์ได้ิันนอนหนพี่มาหอดบานแล้วนะดูพวกเขาซอยมันต้นเดี๋ยวไปถามบิ่งว่าราคามันมันโลเท่าเล่อ้ตัวมันลายเนาะ ขายจะงดเลยนี uh, 1, 1, 1, 2, 1, 2> 2, ่โลเท่าไรเดี๋ยวนี้สองพันห้ามันนี้สองพันหกละโอ้เป็นราคาดีนะทุกคนอันนี้ก็เป็นรายได้เสริมอีกทางนึงนะของแรงสนบทคือเฮ็ดมันโปกมัน อ๋อในลายเป่า so ตัวมัเนาะปล่าสามสี่สิบชอบละอ๋อตัวมีแต่มันของวัตถุโล่งไงปอมตวหหนังนกเนาะ อย่โอกาเป็นเปาน่ากะมั่นทั้งหมดอละนะทุกคนพันมาใช่รึพันขาวคุดงายเนาะอันนี้ก็ะแม้นเนี่ยเนาะอา อ่่หหหุนนใญเด้มืกันนี่ก็หลานนี่ <g ül> ไม่ขามั่นเลยพี่น้องเด้อแต่มันตน้นอายได้นี่เป็นกลุ่นขายมันตน้นรายได้เสริมอีกหนึ่งสองทางนี่รลานกนี่ยท่านผู้ก็เอาปาลาแร็ดมาละปลาที่เราเอาอยู่น้องนนั่ละทุกคนเอ่ยมาปั่นนะเพื่อนน่ แบ่งป่ามาเฮอป่าหามาแต่หน้า,าละชุมเผาลงซอนมอคำเนี่ยนะทุกคนมีแต่ปลาน้อยทั้งหมดโอเคทุกคนสิ่งที่คอยถ่ายทอดมาหรือว่าไปถ่ายมาในกาคือชีวิตการเป็นอยู่ของสนบทเฮาในแต่ละมือแตการวิธีการหาอยู่หากินกับสิป,ประมาณนี้แล้วทุกคนเลย แรงได้ได้เรื่าเงินที่หามาก,กะมาจจะขายมั่นอย่างต่าง,งบางคนจะมีอาชีพแด่กะเป็นพนักง,งานกะได้เงินเดินแต่ซุ้มเฮาว่ามีเงินเดินกะสีคนมั่นขายบางมือบางเทอกลับไปรับจ้างเกี่ยวเข้าในชน่วงนี้นะเอ่อน,นี้กะคลิปนี้ขอสุดทา้ายทุกคนเบิร์จำนี้นะ,ะขอข้อมก ok ข้บใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามกับฮรับสม้มพบพอกันใหมในคลิปน้า โชคดีพี่น้องโชคดี